เป้าหมายในการปั่นเจ้าชีต้าจักรยานคู่ใจของผมวันนี้ก็คือโนนสาวเอซึ่งตั้งอยู่บริเวณทุ่งนาบ้านบึงอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ผมออกจากบ้านเช้าตรู่เลย และก็ผ่านอำเภอกันทรวิชัยเข้าสู่สี่แยกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์จากนั้นก็เลี้ยวขวามุ่งหน้าไปสู่ทิศตะวันออก ถึงสี่แยกบ้านหนองแปนอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์และเข้าสู่อาณาเขตของโนนสาวเอ โนนสาวเอในอดีตก็คือที่ประทับของพระธิดาผู้ทรงสิริโฉมงดงามของพญาฟ้าแดดและพระนางเขียวค่อม นามของพระธิดาของพระยาฟ้าแดดคือพระธิดาฟ้าหยาด ตำนานความรักรันทดได้เกิดขึ้นที่โนนสาวเอแห่งนี้ หลังจากที่ผมสักการะบูชาพระพุทธรูปในพระธาตุโนนสาวเอและสักการะศาลของพระธิดาฟ้าหยาดผมก็เดินทางกลับ ผ่านอำเภอของชัยบันทึกภาพที่ระลึกของวงใหญ่ที่สุดในโลก ผ่านสะพานข้ามแม่น้ำชีบริเวณบ้านท่าแห่ ถึงสี่แยกบ้านวังยาวเข้าสู่ท่าขอนยางบ้านของผมตามลำดับ วันนี้ผมถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ และได้ระยะทาง 78.9 กิโลเมตร พี่อู๊ดพูดจริงทำได้ Yes!